คนเยอะมากเลยครับ มางานแห่เทียน โอ้โห ขนมหวานๆก็เยอะครับ น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาไปชมต้นเทียนต้นไม้กันครับ เบิ่งแต่ต้นเดียวได้ ก็ได้ครับ ต้องเบิ่งให้ครบทุกต้นนะครับในในก็มาแล้ว นะครับ ตลาดแม่ค้าก็เยอะแยะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยเหมือนกันครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นลูกปูนะครับ ลูกปูลูกกระโปรง ลูกดอกไม้ สวยๆประดับสวยงาม เป็นขบวนแห่ เทียนโบราณนะครับ ช่วงนี้ครับ สวยๆนะครับนี่ นะครับ นี่เฮ็ดจากไก่ครับ นี่ครับ เพื่อ บุญทลิกนะครับ บุญทลิก สวยๆกันครับ นี่ครับ อำเภอบุญทลิกครับ สวยๆกันครับผม ของอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลครับ สวยงาม โอ้ยครับ รูปป่าในวรรณคดีนะครับนะสวยๆนะครับ นี่ครับ ความสวยงามนะครับ รองชนะเลิศประเภทเทียนโบราณนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ รองชนะเลิศเทียนโบราณขนาดใหญ่อำเภอบุญทลิกครับผม สวยๆครับ สวยๆครับ นี่เป็นต้นเทียนของ ของอะไรเนี่ย อำเภอโขงเจียมนะครับ ของอำเภอโขงเจียมครับ สวยๆเหมือนกันครับ ต้นเทียนเยอะมากครับ คนก็เยอะแยะนะครับ นี่ครับ นี่ก็สวยๆครับ รางวัลชมเชยเทียนโบราณขนาดใหญ่ครับ ของซิลินทอดครับโอเคนะครับผมเข้ากับไว้ซ้ำนี่ครับผม สวัสดีครับทุกคน